สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายประสุขสุขคนนะคะวันนี้นะคะน้องก็จะเดินทางไป
กำลังจะเดินทางนะคะทุกคน
สปปลาวนั่นเองว่ายายเราเสียนะคะดูแลเราตั้งแต่เด็กเลย
ไปสปปลาวเนาะ มากับ เลย
ขอลาเท่าแก่ไปนะคะ
คนสวย
ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนเนาะอาจจะประมาณอาทิตย์กว่านะคะกว่าจะเสร็จงาน
กำลังจะเดินทางนะคะ
บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านประมาณ ห้า ปีถึงหกปีได้เลยแล้วขอบอกเลยนะคะ
แต่ว่าฝนก็จะมาแล้ว
ตอนแรกก็นึกว่า
ก็จะมาแล้วหนู
เขาโทรมาบอกเราเรื่องโทรมาบอกเราว่า ยายเสียแล้วโอ้โห เราร้องไห้หนักมากๆเลย เพราะว่ายายเป็นคนเดียวที่แบบคุยด้วยแล้วสบายใจมาก ยายแล้วก็ดูแลเราตั้งแต่เด็กเลย นี่ก็จะออกเดินทางนะคะรถมารับประมาณเอ่อทุ่มกว่าๆก็มาถึงแล้วเขาก็จะให้กินข้าวเนาะพักกินข้าวนะคะ
อะไรจ้าน้องแพรว
ขอบอกเลยกินก๋วยเตี๋ยวเนาะก็อยากรอกินเฝอต่อนะคะ หลังจากสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเสร็จแล้วนะคะปรุงตามใจชอบเลยขอบอกเลยเลยว่าอร่อยอร่อยมากอร่อยหรือว่าเราหิวนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงแล้วเนาะก็ชวนอามานั่งเป็นเพื่อนค่ะ ที่แรกอาบอกว่าจะไม่มานั่งแล้ว เพราะว่าหลานกินคนเดียวมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยอาบอกว่าเอาไว้กินเฝอที่ลาวดีกว่า <laughs> อาก็เลยไม่กินด้วยนะคะ ขอบอกได้เลยนั่งกินคนเดียวแบบอร่อยมาก อันนี้ก๋วยเตี๋ยวฝั่งไทยนะคะ แล้วไปที่ลาวก็จะกินเฝอที่ลาวด้วยนะคะ เอฟ ซี รอติดตามนะว่าเงินบาทเนาะไปแลกเงินกีบมันจะได้เท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่เนาะขอบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่ได้กลับมาบ้านหลายปีมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นแบบฉุกเฉินเนาะมางานศพยายนะคะ ที่ดูแลมาก็ เราก็มาบวชชีให้ยายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ คนก็บักหลาย อ๋อคนกลับบ้านหลายบักคักเลย โอ้ เหมือนกระดูกสิหักอีหยังกะบ่ เหมือนกระดูกสิหักสิพังเหรอ โอ้ยเนาะ จักเงินขึ้นเท่าไหร่แล้วโอ้ยตื่นเต้นเด้บ่ได้กลับบ้านประมาณห้าปีประมาณห้าปีหกปีเนาะเดี๋ยวน้องการ์ตูนสิพาไปแลกเงินกีบเด้อ หัวเปียกเบิดบัดนะ อ๋อ คือแบบ ค่อยคือแปลกไปแบบ บ่ได้มาหาปีแล้วเด้ แปลกบักคักเลยเบิ่งคนงามดู อ้าออกกล้อง <laughs> ออกช่อง YouTube <laughs> คืองามแท้เว้ยเรียนงานอยู่นี่ติ แลกเงินบ่
มาแลกเงิน
คนมาไทยนี่หลายบ่
หลาย
บ่ อืม เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งเด้อจ้าเด้อบ้านเกิดเมืองนอนเฮาเด้อสิ
หนึ่งสองสาม
และแล้วเราก็มาถึงนะคะ เอฟ ซี คือแบบจะบอกว่าเงินเฟ้อหนักมากโอ้โหไม่อยากสิเบ้าเลย
ไทยลาวปนกันเลย
อ่ะ เดี๋ยว <laughs> กะสิมาแลกเงินเนาะ งามหมู่เนาะก็คือแบบโอ้ยบ่ได้เจอกันนานมาคักเลยเพิ่นมาแลกเงิน
เอาไปนั่งได้ก็ได้ได้เอาอันนั้น อ่านั่งที่
อ่ามื้อนี้เฮาสิมาแลกแลก สามพันก่อน
อ่าเอาแบบที่แบบเลื่อนอ่ะ
นี่ก็กดเงินมาเนาะเพื่อไว้หั้นนะย่านแบบ
เป็นรายเดือนรายอาทิตย์ก็มี ตอนนี้นะเป็นกระหล่นบ่คือบ้านเขาหล่นบ่
อยู่ลาวแบบ
รายอาทิตย์ร้อยหนึ่งรายเดือนสองร้อยห้าสิบรายอาทิตย์บ่
มันตู้แบบบ่มีเงินกดหั้นนะก็เลยแบบกดมาเผื่อเนาะแต่ว่าเฮาแลกบ่เบิดหรอกเพราะว่าเงินบาทเฮาใช้ได้บ่แม่นบ่
ตั้งรายอาทิตย์ร้อยหนึ่งบ่ นะ
เนาะ นี่ก็กดเงินมาเผื่อแต่ว่าบ่แลกเบิดเลย ขอแลก สามพันก่อนได้บ่
พี่ไอ้มานั่งพี่ไอ้ได้ได้
อ่า สามพัน ก่อน อ่า หนึ่งพัน นี่มันได้เท่าไหร่
เจ็ดแสนสิบพัน
เจ็ดแสนสิบพันฮอดสมัยตอนเฮาอยู่น่ะแค่สองแสนห้าสิบพันเนาะ ป๊าดขึ้นมาคัก ขึ้นอีดีว่ะ อ่ะ ก็คือ สีแรก สามพัน เนาะ สามพัน นี่มันได้เท่าไหร่เธอ
อ่าสอง แสน สองล้านหนึ่งแสนสาม
ป๊าดสองล้านหนึ่งแสนสามสิบพัน จับเงินด่านกับวันนี้นะเนาะ <laughs> ป๊าด ทุกคนแบบว่าเคยจับเงินด่านมาจับอยู่พีเด้อบัดแบบแบบหลายเลย อ๋อ โอ้ยห้าสีแดกสามสามพันก่อนเนาะ
สาม
แต่ว่าเงินไทยนี่เธอเขาใส่ได้บ่แบ่งยี่สิบนี่บ่ได้บ่
ได้
ได้คือกัน
ได้ใส่อยู่นี่ได้
ยี่สิบก็ใส่ได้ป๊าดเบิ่งแน่เกินไป
ใส่สิบกัดอยู่ไปแล้วเหรอ
เติมเน็ตเลยเนาะเลยใส่ว่าสิเฮ็ด
โอเคโอเค
โอ้ยแบบ เดิดอลังการเลย นี่เพิ่นให้เอามากอะ แบบซื้อเน็ตเนาะ ป๊าดดีติ
ยังยังสิพันได้นี่
นับดีแล้วยัง
รับดีแล้ว
ห่วยเฮงบ่เป็นเลย <laughs> จับเงินแสนป๊าด มึงแน่ ป๊าดบักหลายเลย มึงแน่ แต่สะอ่อน อ๋อแต่สะอ่อน เดี๋ยวอาเฮาสิมาแดกนำจักเพิ่นสิแลกเท่าไหร่แหละ อาพิมพ์อยู่ไสแหละอีแกให้มันมาแดกจังซี่แหละ ป๊าด บักหลายเลย มันเพิ่งมาขึ้นบ่
แม่น
มาขึ้น
ขึ้นมันลงล่ะมันขึ้นใหม่อีก
อ๋อ ขึ้นใหม่อีกลงเท่าไหร่ล่ะ
ลงช่วงมื้อหนึ่งหั้นหกแสนเก้า ขึ้นคือ
อ๋อ ขึ้นขึ้น
แบบว่ามันขึ้นส่ำหนึ่งหั้นเขาก็ให้มันลง
เบิ่งแหน่ใบพันแปดพันเนาะ ยังแบบ บ่หนาซ้ำนี่ <laughs> นี่คือหนาคักแท้เฮ้ยกูใส่กระเป๋าอะไร <laughs> กระเป๋าเต็มบาดเกินปุยมุย อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปสิสูตรเนาะ ถนนทางบ้านเฮาสิไปเนาะ เดี๋ยวไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ฝากติดตามในเด้อ โอ้ยมากินเฝอเด้อจ้าเด้อมากินเฝอ เฮ้ยมันคือกินเข้ม
เข้มบ่
เออเข้ม
เข้มบ่วะคือว่าบ่นัว
อีห่านี่กินเข้ม <laughs> แซ่บอยู่เด้ เนื้อไก่บ่นี่
อันนั้นกินชิ้นงัวชิ้นหมู
แล้วก็มีกะปิเนาะก็สิมีผักเนาะตามเคย คนลาวเฮาก็สิมีผักจังซี่เนาะ ตามเคยจ้ะมีบักพริก บักพริกขนาดเลย เดี๋ยวของน้องสั่งอันนั้นอยู่ ซี้นงัว เป็นเงินกีบเท่าไหร่เฮ้ย ถ้วยนี้
อ่า สามสิบปลายพัน
สามสิบปลายพัน แต่ก่อนเคยกินแต่ถ้วยถ้วยสิบพันเนาะ
อืม การเอาพริกดิบเอาน้ำตาแตก
ว่าแซ่บ อุ้ยมาแล้ว อืม อืม ป๊าดคักขนาดเลย เฮ้ยเขาคือให้หลายแท้เส้นเฝอนี่ ปรุงจั่งใดวะ ลืมแล้ว <laughs> โอ้ยใส่ใส่พริกเนี่ย
ไปอยู่ไทยโดน สมบ่วะเฮ้ย
เฮ้ยเอาพริกให้เขาแหน่ ปรุงเข้าไป คือแบบเฝอลาวนี่แซ่บขนาด หอมไหม มาเลยมากินน้ำกัน เฮ้ย <laughs> เปิดยากเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออ ขอบใจเลย โอ้ยปากใส่ เฟ้อแสบขนาดขออภัยแบบแบ่งบันได้ในเด้อ อู้ข้าให้ผักมาอีกแล้วดูผัก อืม อืม ไม่ต้องปรุงกระแสบแล้วค่ะว่ะ คือเลิศบักคักเลย มีกะปิ น่าจะพามากินกะปิ ลูกโดด อืม เส้นเพอมันสิบ่คือเส้นเล็กเนาะ แต่ว่ามันเส้นมันคือคล้ายๆแต่ว่า เวลาเรากินไปมันสิบ่คือเลย เนาะมันสิแบบ ของเขาแข็งกว่า หอมขนาดเด้อ
อืม
<laughs> มันคือมือจะพิน กล่องคือมือจะ เอฟ ซี
ฝากหาดในเด้อ
อืม ห่านคือยังไง
บ่มีซื้อหานแม่ใหญ่สุก
ถ้าไผมาเด้อคนดาวเด้อแบะห่านนี่เด้อแสบเด้อ ซื้อจังไดก็
หานแม่ใหญ่สุก
ห่านไม่ใหญ่สุกเด้อ แซ่บอีหลี
มาใส่สิ
มาใส่ซิมได้เนาะ
แบบนี้
มือขายซิมอยู่ เป็นกันเอง อืมหอมผัก ปาด ตะเกียบกับพริกขาง <laughs> หิวจัด อืม ผักกระเจ้านี่ได้หลายเนาะ ปีกะปิ
เบียร์ แรกแก้วแรกมันคันคันเบิดแต่สองสามแก้วบานนะ
นี่หยัง
เบียร์ หรือว่าแก้วแรกนี่มันขมคันสองสามแก้วบาน
คนแซดมาบ่
อืม
กินน้ำพริกเลยนะ
น้ำพริกหลาย ร้านบ่ได้กินแบบ ประมาณห้าปีแล้วมาบ่ได้กินเฝอลาว คือแบบแซ่บเลย ขออภัยแมงวันหลายไปหน่อย ถั่วงอกก็คือเขาปลูกเองเนาะ แบบ หอม เออคือบ่เห็น
ขายขาย เขาขายอยู่
เสื้อมาให้แม่
แม่ใหญ่เราใส่หล่อ หนูมาอยู่
ได้เดินทางยังบ่ทันฮอดบ้านเด้นี่ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เดินทางเบิดมื้อ
มาช่วงยามเช้านี่
อืม
วิวดีอืม ทางมา
วิวงามบ่เฮ้ย
แม่น ไปกู
ฟ้าแซ่บบักคัก
สองมือจะว่าอ่านว่า เหลือ พัดหน่อยแล้ว มาแล้วตั้งตา
เฮ้ยน้องมันใหญ่เหรอวะ
โอ้กินแบบ
สิบปี
นี่ขายอยู่วัดเหรอ
แม่
ที่ใช้อีก
เส้นแซ่บคัก โอเค หาคนเล่าเลยเบิ่งจำนะแล้วไว้เด้อแล้วแลกเงินเด้อ แลกเงินกับเปลี่ยนซิมเนาะ
ตั้งมาขึ้นมากันโทรใส่เลย
อืม โทรใส่ได้เนาะเบอร์อีหยังจ้ะแล้วแปลให้
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเก้าศูนย์
อืมตามนี้เด้อจ้ะ คนกันเองจ้ะ ขอตัวลาก่อนเด้อ เอฟ ซี เออเจอกันใหม่เนาะก็คือ อี พี สองไปติดตามกันได้ อี พี สองเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปก่อนนะคะบัดเดจ้า